อ๋อมันโดดลงมาเล่นกราฟกับน้าตูมอยู่นี่ไง โอ้โห สไลเดอร์มาแล้ว
สไลเดอร์มาแล้ว แต่แค่มันสไลเดอร์แล้ว
ว้าอ๋อมันจะลงทะเลเหรอ ตุ๊กแกกลับบ้านเลย เอ้ยทำอะไรอะทำอะไรกินไม่ได้น้ำทะเลมันทำไมมันรสชาติเป็นไงหวาน หวานเจี๊ยบไหม หวานไหม หวานไหมเค็มเหรอ <laughs> แล้วไปกินทำไมมันเค็ม
ณชามาแล้วค่ะ
อ้าวนี่ไงณชาทีเล็กณชากินไอติมเสร็จอะวิ่งไล่ไอ้นี่อีกแล้วอะ รถรถขายของเล่นกับกับกับห่วงยางอะลูกดูมันวิ่งตามอีกแล้วนะมันอยากได้อะ โอ้ สงสารมันจังเลยมันอยากได้นะ ดูมันไล่ตามไม่ลดละเลยดู โอเคอะไล่ตามให้ทันนะ <laughs> ไม่ช่วยแล้วล่ะเจ้าทีเล็ก บ๊ายบาย โอ้ดูต้นไม้ใหญ่ๆมากเลย มีต้นหนึ่งสูง ไปอยู่นู่นเลย เห็นปะสูงนั่นเลย ต้นต้นอะไรสูงขนาดนั้น
ต้นตา
ต้นตาลเหรอเออจริงด้วยนะ
ว่ายน้ำได้ไงเนี่ย
อืม
ว่ายว่ายน้ำยังไงแม่
เฮ้ย แล้วต้นอะไรอ่ะมันสูงกว่าต้นตาลอีกเหรอ ต้นอะไรมันสูงกว่าต้นตาลอีกอ่ะ โอ้ยมันใช่ต้นไม้หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่าวะชาต้นอะไรอ่ะสูงจัง ไซเรนเฮดเนาะ
โอ้ยว่ายน้ำไม่ได้ละ
โอ้โห โอ้ยจริงด้วยนะไซเรนเฮดไปแอบดูณชาเล่นน้ำอ่ะอยู่หลังต้นไม้อ่ะ เฮ้ย แอบดูณชาเล่นน้ำเหรออยากมาเล่นน้ำกับณชาเหรอ <laughs> ณชาไซเรนเฮดอยากเล่นน้ำกับณชาด้วยให้มันเล่นด้วยไหมให้มันเล่นด้วยได้ไหม
รักเหรอใช่เฮใจดีเหรอ
ไซเรนเฮดใจดีจะมาเล่นน้ำด้วยได้ไหม โอเคณชาบอกได้อ่าคุณละณชาขวักมือเรียกมันลงมาขวักมือเรียกมันลงมาสิ เออมามาโอเค ไงนั่นไงลงมาแล้วนะ อ๋อมันโดดลงมาเล่นกราฟกับณชาแล้วตูมอยู่นี่ไง โอ้โหไซเรนเฮดขอเล่นน้ำด้วยตรงนั้นเห็นปะ เออน้ำกระจายเลยนะ <laughs> อืม อ้าวใช่ใส่ชูชีพเหรอ
ใช่อยากว่ายน้ำ
อ๋อจะไปใส่ชูชีพเล่นว่ายน้ำกับไซเรนเฮดเหรอลูกเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เหรอ <laughs>
ใจเฮใจดีแม่
ใจดีเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ใจดีใช่ไหม
จริงเหรอ
ขอเล่นน้ำด้วยใช่ไหมโอเคแอบดูนะชาเล่นน้ำต้องนานเราไม่เห็นใช่ไหม เอ้ย ไปแล้วครับเบบี้ชาร์กลงทะเลไปแล้วครับ โอ้โหว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้โหไซเรนเฮดก็เล่นอยู่ข้างหลังณชานะครับเล่นอยู่ไกลๆอ้าวเล่นน้ำกับไซเรนเฮดนะ เอ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรกินไม่ได้น้ำทะเลมันทำไมมันรสชาติเป็นไงหวาน หวานเจี๊ยบไหม หวานไหม หวานไหมเค็มเหรอ <laughs> แล้วไปกินทำไมมันเค็ม รู้เปล่าว่าทำไมมันเค็มน้ำทะเลอ่ะ รู้เปล่า ไซเรนเฮดมันฉี่ใส่เปล่าเมื่อกี้ ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> มันเค็มเองใช่ไหมลูก โอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้โหว่ายหนีไซเรนเฮดมาครับว่ายหนีไซเรนเฮดมา <laughs> ตามไม่ทันตามไม่ทันหรอกใช่ไหมชักว่ายเร็วใช่ไหม
ตามไม่ทัน
โอ้โห ทำอะไรนะชาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ขุดเจออะไรเจออะไรไหมเจออะไรไหม
กำลังก็หาปู
เอาชาขุดซิมีตัวอะไรตัวอะไร โอ้ยมันมีตัวอะไรหรือเปล่าในนี้เพราะว่ามันต้องมีตัวอะไรแน่เลยเจอหรือยังเจอหรือยัง
ปูปูมันดูนก
ปูใช่ไหม เจอไหมเจอไหม มีเจอเจอเจอตัวอะไรไหม ไม่เจอเหรอแต่เพราะว่าเพราะได้ยินเสียงในรูเนี้ย ไม่ได้ยินเสียงในเนี้ย เออเสียงอะไรไม่ตัวอะไรแน่ๆเลยเพราะว่า อ่ะขุดตรงนี้อ่ะไหนขุดสิมีไหมเจอตัวอะไรไหมเจอหรือยัง เจอหรือยังเจอตัวอะไรหรือยัง เจออะไรหรือยัง ฮ่ามันต้องมีแน่ๆนะเฮ้อตัวอะไรอ่ะ
ตุ๊กแก
ไหนอ่ะ โอ้ย ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอทำไมไม่เห็นมันมีลายเลยเดี๋ยวไปล้างน้ำให้เขาดูสิ ไหน ให้เพื่อนๆดูสิ ใช่เหรอ แล้วมันเข้าไปอยู่ในรูนั้นได้ไงอ่ะ ฮะ มันเข้าไปอยู่ได้ไงมันเข้าไปอยู่ได้ไงเมื่อกี้ มันเข้าไปอยู่ได้ไงคะ
อืมเราว่ามันคือจิ้งจก
อืมมันต้องตกใจตัวอะไรมาแน่ๆเลยใช่ไหมมันหนีเข้ามาในรูเลยใช่ไหม
เวลาเราทับดูมันแล้วมันก็ทับเอาไว้
โอเคอ่ะลองดูสิลองดูสิอ่ะขุดใหม่สิ <laughs>
แล้วกำลังกู้ภัยตัวนี้
เอออะไรอ่ะอ่ะอะไร อ่ะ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 ขุดนะนู่นนู่นไปขุดข้างบนนู่นสิขุดตรงนี้น้ำก็เซาะหมดเลย <laughs> เออเออใช้สองมือใช้สองมือไหมใช้สองมือไหม เอาเอาตุ๊กแกบ้างก่อนนี่ <laughs> แล้วขุดให้มันทำไมอ่ะ มันอยู่ในรูเหรอตุ๊กแกเนี้ย
ไม่ใช่มันจะแอบตัวอะไรมา
โอ้ตัวอะไรมันมาใช่ไหมฉันต้องแอบมันใช่ไหมอ่ะฝังไว้ฝังไว้ไหม <laughs> ตัวอะไรมาลูก <laughs> มันกลัวใช่ไหมเลยฝังไว้ใช่ไหมโอ้โอเคโอเค ฝังช่วยมันเรียบร้อยยัง
ยังไม่เดียว
ยังไม่เรียบร้อยเลยเหรอโอ้โหอันดูเรียบร้อยแล้วเย้ แล้วเราจะจำได้ไหมเราฝังไว้ไหนเนี่ย จำได้ไหม อ้ายหายไปแล้ว <laughs> เจอไหมเจอไหมเจอไหม โอเคเอาไปล้างน้ำดีกว่าเพราะว่าไปล้างน้ำเออ
ให้มัน เพื่อนสักนิด
<laughs> ไหนไอ้ไปเปิดสักนิดเหรอ
ทำไมพ่อเปียกเลยล่ะ
<laughs> ไปไปล้างน้ำไปไปล้างน้ำดีกว่า <laughs> อ่า ไปล้างน้ำเลยเอาไปล้างน้ำ โอเค เอ้าไซเรนเฮดมันมาจริงๆนะวิ่งมาก่อนเร็วโอ้ไซเรนเฮดนี่เองมันมาเอาจิ้งจกมาก่อนเร็ววิ่งมาก่อนเร็ววิ่งมาก่อนเร็วว้ายไม่ไหวซะแล้วแล้วขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนมันตามมาชามมาแล้วเร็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 ว เออ รูจิ้งจกตัวเมื่อกี้เปล่าเนี่ยรูนี่ เข้าได้หรือเปล่าเนี่ยนั่นมันตัวเล็กเท่ากันเลยเห็นไหมมันจะโดดลงมาแล้วนะ เอาลงมาไหม <laughs> นี่เป็นรูปูนะครับ <laughs> ข้างในมีอะไรหรือเปล่าไม่มี <laughs> โอ้โหนี่ทำอะไรกันน่ะทำสระว่ายน้ำให้อะไรอ่ะ ทำสระว่ายน้ำเหรอ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ทำทางทำทางทำทางให้ตุ๊กแก
อ๋อทำทางให้ตุ๊กแกกันเหรอแม่ลูกเนี่ย
ต้องขุด น้ำมันไม่ค่อยมาละไอ้ถ้าเอาใหม่เอาใหม่เอาไม่ดีกว่า
โอ้โหสองคนแม่ลูกครับกำลังขุด
ปรากฏสระว่ายน้ำให้ตุ๊กแก
ขุดสระว่ายน้ำนะครับ
ไม่ใช่
มาแล้
ว้ายนะชา
วน้ำเต็มแล้ว
ดูดูมันเล่นสไลเดอร์
อ๋อสไลเดอร์มาแล้ว
สไลเดอร์มาแล้ว
ตกแต่งบ้านสักหน่อย
ไอ้ชามันสไลเดอร์แล้ว
ว้าอ๋อมันจะลงทะเลเหรอชากำลังจะปล่อยมันลงทะเลใช่ไหม
อ่า
หืม
ลงทะเลไปแล้ว ตกแต่งทันเลยนะเธอ
ไฟไฟก็ไม่ผ่านได้
ไหนเอาใหม่สิมันสไลเดอร์ยังไงให้พ่อดูใหม่สิ
อ่าขุดใหม่ขุดใหม่นะชาเร็ว
ให้น้ำมันนะ
ให้น้ำมันมาให้รูนู้นใช่ไหมอันนู้นใช่ไหม
เอารูนี้ก็ได้
อันไหนรูนี่เหรอ
รูนี้ก็ได้มาแล้วเราก็ทำรูให้มันลงไง
อ่ามาแล้วนะมาแล้วมาแล้วปล่อยสไลเดอร์มาแล้ว
อ่าอ่านะชาทำ
โอ้ยมาแล้วทะเลมาแรงแล้วเร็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 ว
ไม่สิเราต้องขุดรูแล้วเราก็ต้องขุดรูมาขุดรูให้มันมา
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มันมา
มันมายังมันมายัง
รูให้มันมา
มันมายัง
ให้มันมาเองนะชาอย่าไปยุ่งกับมันสิเดี๋ยวถ้ามีน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะลงมาเอง
ย่อยๆไม่มา มาแล้
เอา
ว
ละชาปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยมันมาเร็วโอ้ ตุ๊กแกสไลเดอร์กลับบ้านนะครับ เอาเร็วสไลเดอร์ใหม่เร็วมาแล้วสไลเดอร์ใหม่ เอาวางไว้วางไว้มาน้ำมาโอ้ยตุ๊กแกกลับบ้านแล้ว ตุ๊กแกกลับบ้านแล้ว ลอยไปแล้วตุ๊กแกนะชาลอยน้ำหายกลับบ้านมันไปแล้ว โอเค ไปนะชาเล่นนานยังเนี่ยตัวเปียกหมดแล้วเนี่ยแล้วก็เริ่มมืดแล้ว ว้าย <laughs> คลื่นใหญ่ไหมโอ้หอยเต็มเลยดู เนี่ยคลื่นซัดหอยตามมาเพียบเลยทุกคนดูนี่ คลื่นซัดหอยเปลือกหอยมาที่ ชายทะเลเพียบเลยนะครับ โอเควันนี้เล่นน้ำเยอะยังเล่นน้ำเยอะยัง
นั่ง
เล่นน้ำเยอะแล้วกลับบ้านแล้วนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมกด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 
กดติดตามช่องทำนะคะ
โอเค บ๊ายบายครับกดติดตามให้ช่อง
โอ้ย
โอเคอย่าลืมกดติดตามให้ช่องน้องณชาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกต่อไปคลื่นแรงมากแล้วนะครับบ๊ายบาย